สวัสดีค่ะปอปอนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับเกม Atlantica อีกแล้วนะคะ <laughs> เห็นเหรียญนี่หรือไม่ Brilliant Acong Coin นะคะ ก็คือเป็นเหรียญเนี่ย ที่จะมาพร้อมกับ เอ็น พี ซี ตัวใหม่ที่อยู่พลาซ่าโรมนะคะ หรือว่าทีมงานเขาใช้คำว่าน้ำพุโรมนั่นเองเนาะ ถ้าเรา ตัวนี้นะคะ มาใหม่ ทีนี้นะคะปอก็บอกก่อนว่าไอ้เหรียญเนี้ยมันหาได้จากไหน เหรียญนี้นะคะ หาได้จากการลงดัน Honey Key Jar นะคะ หรือ Honey Jar Key วะ เดี๋ยวขอไปดูก่อน เอ่อ ไม่ต้องดูก็ได้ จะเป็นเก็บใส่สมุดได้ปะวะ เก็บไม่ได้ปะ เดี๋ยวพาไปดูก็ได้ บาซ่าโรมนะคะ แล้วก็มองซ้ายนะคะ เอ็น พี ซี Manager Nimrod นะคะ ตัวนี้ นี่ ฮอนนี่จาคีว่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็คือ เราสามารถแลกได้ทุกวันนะคะ โดยใช้เหรียญ Nation Token จำนวน สามสิบ เหรียญนะคะ เหรียญ Nation Token หาจากไหน เหรียญ Nation Token หาจากการลงดัน Nation นะคะ มันจะได้จากการ drop จากมอน แล้วก็ได้จากกล่องจบดัน Nation นั้นๆ ย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าจะต้องเป็นดัน Nation เท่านั้นนะคะ ดันกิลไม่นับเนาะ ก็ใช้ สามสิบ เหรียญนะคะ ในการ แลกหนึ่งดอกนะคะ หนึ่งวันแลกได้หนึ่งครั้ง reset ตอนตีสี่ของทุกวัน ดันนะคะ จะมี cooldown นี่ ยี่สิบ ชั่วโมงถ้าจำไม่ผิดนะคะ ในดันจะมีมอนทั้งหมด ห้าสิบห้า ตัว แล้วก็จะมีระยะเวลาการลง สามสิบ นาที ปอลงแล้วเมื่อวาน ดูจากดีเลย์ดัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นก็คือไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคืนนะคะ ปอก็เลยทำการวางตัวละครไว้ที่ดันกิจกรรมนะคะ ได้มาพอแลก Brilliant Coin จำนวน ยี่สิบ เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ในเมื่อมันไม่ drop อะ <laughs> มันไม่ drop อะมันก็มีหนทางเดียวนะคะ นี่ปอพามาดู drop ยากชิบหาย ทีมงานเขารู้ไหมเนี่ยว่าเราลงได้วันละรอบแล้วเหรียญมันดีลไม่ได้ อี มันเขี้ยว เอ้ย อ้าวทำไมเรามีโมโมทาโร่อยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ เอ๊ะ อ้าวปอเพิ่งรู้ว่ามี เอ็น พี ซี กิจกรรมอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง อันนี้ทีมงานเขาวางไว้ทั่วเลยเหรอวะ ปอ ใช่ปะ มันคือดันของกิจกรรมนี้ถูกไหม ใช่เนี่ยใช้ Cherry Blossom ในการแลกอย่างวะเนี่ย ปอคิดว่ามันมีแค่หน้าดัน โอเค ช่างมันนะฮะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะจะเป็นในส่วนของกล่องที่ว่านะคะ ที่ว่าจะใช้สิบเหรียญในการแลก กล่องพวกนี้นะคะ จะเป็นกล่องของแฟชั่นที่ไม่ rare นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ทีมงานเขาอัพแฟชั่นไม่ rare มาใหม่ใช่ไหม ว่าให้ตัวแฟชั่นนะคะ มันมีเอ่อให้ตัวคอลเลกชันของแฟชั่นที่ไม่ rare มันมีเพิ่ม auto battle เขาขึ้นมาสี่ถูกไหมเนี่ย พวกนี้นะคะ เห็นปะคืออัปเดตเข้ามาทั้งหมดนะคะ โอ้แล้วปอขาดแบบยุบยิบยุบยิบมากเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองมาแลกกันสักอันละกัน Sportwear Selection Box แล้วแม่งแต่ละเซตมันคืออันไหนวะเนี่ย b l e n อ๋อ นี่ไง Sportwear ถูกไหม มีแล้ว Thai Hunter อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของ นี่ ไม่ใช่ <laughs> เอ่อ Thai Hunter Zombie Nurses คืออันไหนอ่ะ Raven Watcher อันนั้นเซตอีกา Halloween Vampire Halloween Vampire Halloween ทำไมเรากองแต่ Auto Battle ดิ ความจริงหน้าเว็บมันมีให้ดูแหละ แต่ปอขี้เกียจเปิด Retro Set Cutie Shark Pink Rabbit Raven เนี่ย อันนี้ Raven Watcher Set ก็คืออันนี้นะคะ กล่องที่สี่ แล้วก็ Seashell อ๋อ อันนี้คือเซตมาน้ำไม่แล White Day Sweet Holiday Sweet What Thai Hunter เมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนเราอ่านอยู่ปะ <laughs> เพราะโอ้ นี่ไง Thai Hunter คือเซตมาน้ำนะคะ โอ้ปอสมาธิสั้นมากเลยนะ เฮ้ย ปอเพิ่งรู้ตัวว่าสมาธิปอสั้นขนาดนี้ อันนี้ก็จะเป็น Halloween Vampire Selection Box นะคะ ทีนี้ปอติดใจกับคำว่า Selection Box แปลว่ามันมีโอกาสมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่ามากกอไก่ล้านตัวเลยว่าในกล่องไม่จะเลือกได้ชิ้นเดียว เพราะฉะนั้นปอจะ play safe นะคะอืมไอ้นี่ rare หรือไม่ rare วะ อันนี้ไม่ rare Cyber ปะไซเบอร์ เออ ปอจะ play safe ปอจะเลือกอันนี้มาก่อนนะคะ เพราะว่าปอขาดแค่ leopard ไง มาดีโหแม่งมีสีหน้าเลยเนาะ เฮ้ย มี Pink Rabbit ด้วยอะอยากได้อะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเลือก leopard มาก่อน เพราะว่ามันใช้คำว่า selection box คือ get ป่ะ ถ้าเกิดว่ามันเปิดออกมาปุ๊บได้สี่ชิ้นเลยอะมันจะไม่ใช้คำว่า selection box แต่พอคำว่าเป็น selection box คือมันคือกล่องที่เลือก เพราะฉะนั้นนะพอจะเปิดออกมา หยิบออกมา ชัดเลย เราเลือกได้ตัวเดียวนะคะ สิบชิ้น สิบเหรียญต่อหนึ่งชิ้น ซึ่งในดันแม่ง drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วทีมงานเขารู้หรือเปล่าว่าเราลงได้วันละรอบ แล้วมอนในดันมันมีแค่ห้าสิบห้าตัวกับระยะเวลาสามสิบนาที อันนี้ทีมงานเขารู้ใช่หรือไม่ โอเค อันนี้ก็จะเป็น เอ พี Action Point โอ้ ทำไมมันหน้าตาไม่เหมือนกับอันที่เราดูเมื่อตะกี้เลยวะ อ๋อ เราดูผิด <laughs> เออ ต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ปอยังไม่ได้นอน <laughs> เราต้องดูอะไร เราต้องดู auto battle ดิใช่ปะเออ เราดูว่าเราขาดชิ้นไหนอีก ปอจะหาดูชิ้นที่ปอแหว่งก็จะเป็น Holiday Suite เท่ากับว่า ไม่รู้แหละ ต้องลุ้นให้ทีมงานเอามาทุกกิจกรรม หรือไม่ก็แจกตามโพสต์อะ เพราะว่ามัน โอ้โห เราลงได้วันละรอบ และเหรียญมันดีลไม่ได้ เราไม่สามารถจะเอาตัวอื่นไปลง แล้วก็แบบเทรดเหรียญมาตัวหลักได้ คือการ การเราจะลงดันหลายๆรอบ เราไม่ได้ เรา เราไม่ได้ตรงนั้นเว้ย แต่ด้วยความที่ว่าจำกัดของดันมันสามารถลงได้วันละรอบ ต่อให้มึงมีกุญแจสิบดอกอะ แต่ว่าดีเลย์ดันอะมันคือยี่สิบชั่วโมงอะ คือให้มีกุญแจสี่สิบดอกมันก็ลงสี่สิบรอบไม่ได้ เข้าใจใช่ปะ เออ และอัตราการ drop คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และทีมงานบอกในไลฟ์ว่าไง มันก็ drop อยู่ drop อยู่เท่ากับว่าอะไรคะ drop อยู่เท่ากับไม่ drop Holiday Suite อ๋อ เขามีชื่อบอกอยู่นี่ <laughs> เขามีชื่อแฟชั่นบอกอยู่นะคะ มีคนวีนแล้วหนึ่ง มีคนวีนจนไม่ดูตาม้าตาเรือแล้วหนึ่งนะคะ แล้วปอก็เลือกอันนี้มาถูกต้องไหมอ่า เฮ้ย ทำไมอ่ะ เราขาดตัวขี่ไม่ใช่หรอ เอ้า สรุปเราแลกถูกหรือแลกผิดวะ ทุกคน ปอว่านะ ปอว่าปอว่าจะหยุดเกมสักพักว่ะ หยุดทุกอย่างที่เป็นเกมอ่ะ ไม่ stream เกมด้วย เพราะว่าปอจะหยุดสักพักว่ะ แล้วให้ทุ่มเทเวลาให้กับการนอน สรุปเรามีอะไรครบแล้วบ้างวะ สรุปคือปอไม่ได้แลกผิดถูกไหม แค่ปอจำผิด คือมันคือ decoration แต่ว่าปอก็แลก decoration มา แต่ว่าปอเข้าใจผิดว่าตัวเองแลกตัวขี่มาถูกปะ ชิบหายแล้วงงกับตัวเองว่ะ ก็สรุปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไล่ช้าๆ ชัดๆ ไปทีละขั้นตอนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เอ็น พี ซี ตัวนี้ บีแลนาคองนะคะ เป็น เอ็น พี ซี ที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามา แล้วก็ มันสามารถใช้แลกของโดยใช้อาคองคอยนะคะ สำหรับอาคองคอยเนี่ยก็คือเหรียญอากงเนี่ยสามารถหาได้จากไหน สามารถหาได้จากฮันนี่ จาคี <laughs> ทำไมปอรู้สึกไม่ค่อยคุ้นชื่อ ไม่ค่อยคุ้นคำนี้เลยวะ เออ มันฮันนี่จาคีจริงๆนะ ปกติเราเรียกกันว่าแจแจพึ่งไง เออ ปอก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นกับศัพท์มันนะคะ ก็ใช้เหรียญเนชั่นในการแลก สามสิบ เหรียญต่อหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งวันรีเซ็ตทุกๆตีสี่ พูดง่ายๆก็คือต้องใช้ สามสิบ เหรียญในการแลกในการแลกในการแลก แลกเสร็จให้ลงเลย เพราะว่าเราไม่สามารถสะสมไว้ลงวันเดียว สิบ ดอกได้ ดันมี delay ยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ในดันมีมอน ห้าสิบห้า ตัว ในระยะเวลา สามสิบ นาทีนะคะ มอนส่วนตัวปอมองว่าไม่ถึก เพราะว่าตอนที่ปอลงไปตีมอนไม่ได้กินชาอะไรลงไปนะคะ มอนง่ายๆลงเพลินๆนะคะ อัตราการ drop คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีที่จะได้เหรียญมานะคะ นั่นก็คือการร่วมกิจกรรม Cherry Blossom อันนี้นะคะ แล้วก็ มาแลกที่ เอ็น พี ซี Momotaro นะคะ ปอก็เพิ่ง ปอก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเราถึงมี เอ็น พี ซี อยู่หลายที่จุงเบย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ วาร์ปพลาซ่ามา นี่ตรงนี้มีหนึ่งตัวนะคะ ก็คือ จะแลกโดยการใช้นี่เหรียญ Cherry Blossom นะคะ สองร้อย เหรียญต่อหนึ่งเหรียญ <laughs> ใช้เชอร์รี่ สองร้อย เหรียญแลกอาคองหนึ่งเหรียญนะคะ ปอก็แลกครบแล้ว ยี่สิบ อัน ไม่มีการ reset นะคะ ก็เรียกง่ายก็หายากพอสมควร <laughs> โอเคค่ะ เดือนนี้ก็สรุปไปคร่าวๆแล้ว อันที่สรุปมานั้นคือถูกต้องหมดนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีนะคะ